ระบบสังหารเทพ ตอนที่ เจ็ดสิบเก้า สามเดือนต่อมา สามเดือนต่อมา นับจากวันสอบเข้าสำนักบรรจบฟ้าของเฉียวเฟิง ณ ปัจจุบันเวลาได้ก้าวผ่านไปกว่าสามเดือนแล้ว ตอนนี้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเป็นที่โจษจันกันไปทั่ว ไม่ใช่แค่เพียงในสำนักบรรจบฟ้า แต่มันเป็นทั้งอาณาจักรเก้ามังกรเลยทีเดียว กับเรื่องราวความงามที่สะกดวิญญาณของคนทั่วสำนักบรรจบฟ้า ด้วยการปรากฏตัวของสตรีงามนางหนึ่งที่ว่ากันว่าอาจารย์หญิงผู้ลึกลับแห่งสำนักบรรจบฟ้า และด้วยเรื่องนี้ได้สร้างความปวดหัวให้กับบิดาของยอดหญิงงามเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่ตัวท่านเจ้าสำนักเองก็ยังรู้สึกลำบากใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีใครต่อว่าการกระทำของยอดหญิงงามเลย ทั้งบิดาของยอดหญิงงาม ท่านเจ้าสำนัก ท่านลุงสวีเป่าและสวีอันฉี ต่างก็มีความรักและแสดงความหวังดีต่อนางไม่อยากให้นางคิดมากในเรื่องนี้ กลับมาที่เรื่องของเฉียวเฟิง ไอ้หนุ่มที่รู้จักเสแสร้งที่แทบจะถูกลืม หลังจากวันสอบเข้าสำนักบรรจบฟ้า ตอนนี้ไม่มีใครสนใจถึงการมีตัวตนของมันอีกแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไม่มีใครเห็นเด็กหนุ่มคนนี้ในสำนักเลยนับจากวันนั้น วันที่มันถูกพาตัวไปโดยยอดหญิงงาม ภาพในวันนั้นยังคงสะกดสายตาของผู้คนยิ่ง แต่ก็ไม่มีใครจดจำเด็กหนุ่มคนนั้นได้เลย ตลอดสามเดือนนับจากวันนั้น เฉียวเฟิงก็ไม่มีโอกาสได้เจอยอดหญิงงามเช่นเดียวกัน ตัวเฉียวเฟิงถูกส่งไปเป็นเด็กรับใช้ ส่วนกลางวันก็จะมีสวีอันฉีมาหาเป็นประจำ และก็ค่อยๆสอนวิชายุทธให้ ตลอดสามเดือนนี้ฝึกยุทธกับสวีอันฉีพี่หญิงของยอดหญิงงามเท่านั้น โดยตลอดการฝึกเฉียวเฟิงมักเลือกที่จะแกล้งทำเป็นคนเรียนรู้ช้า เพราะในใจมันไม่ได้ต้องการความโดดเด่นหรือเป็นเป้าสายตาของใครๆ ที่มันหวังเข้าสำนักบรรจบฟ้า ก็หวังเพียงได้รู้จักยอดหญิงงามสตรีอันเป็นที่รักของเจ้าหมื่นมาร และทำความเข้าใจกับความรู้สึกในหัวใจของตัวเองให้มากขึ้นก็เท่านั้น ดังนั้นนอกจากเวลาในช่วงเช้าและฝึกยุทธในช่วงเวลากลางวัน ตลอดสามเดือนนี้ เฉียวเฟิงก็มุ่งเน้นฝึกวิชาระดับสูง และพยายามก้าวข้ามระดับฐานพลังของตัวเองให้เร็วที่สุด โชคดีที่ตัวของเฉียวเฟิงนั้นได้ครอบครองบึงวิญญาณของสำนักสยบมังกร ทำให้ตัวมันสามารถก้าวข้ามระดับฐานพลังจากระดับนักรบขั้นเก้าเป็นระดับจอมคนขั้นหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว ในด้านของพาลี่และหลี่กังก็มีความสำเร็จมากอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะหลี่กังที่อดทนต่อบึงวิญญาณได้ ตอนนี้มันเติบโตในด้านฐานพลังอย่างยิ่ง กลายเป็นนักรบขั้นเจ็ดแล้ว ส่วนพาลี่ก็พอมีความก้าวหน้าอยู่บ้าง นางพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดของบึงวิญญาณ ณ ตอนนี้เป็นนักรบขั้นสามแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเหนือคนธรรมดา หากแต่ปัญหาตอนนี้ของเฉียวเฟิงที่ต้องพบเจอนั้นมีอยู่สองเรื่อง นั่นคือ หนึ่ง ตัวของเฉียวเฟิงเองนั้นณตอนนี้ยังมีร่างกายเยาว์วัยเกินไป ทำให้การเติบโตด้านความแข็งแกร่งนั้นช้ากว่าที่ตัวมันคิดมากนัก เมื่อเทียบกับหลี่กังแล้วเฉียวเฟิงก็รู้ได้ทันที เพราะนับตั้งแต่เริ่มต้นฝึกยุทธให้หลี่กัง ด้วยระยะเวลาไม่กี่ปี จากคนไร้พื้นฐานวรยุทธ์ใดๆมาก่อน ตอนนี้หลี่กังเป็นระดับนักรบนับว่าใช้เวลาไม่นานจริงๆ ส่วนตัวเฉียวเฟิงแม้จะมีบึงวิญญาณช่วยเหลือ แต่การเติบโตในช่วงนี้ก็นับว่าไม่สู้มีอะไรมากนัก นับว่าขีดจำกัดเรื่องร่างกายนั้นมีมากพอสมควร ทำให้พัฒนาการล่าช้า หากตอนนี้มันเป็นหนุ่มเต็มตัว อายุวัย สิบแปด สิบเก้า เกรงว่าจะบรรลุจอมยุทธได้แน่ๆ ปัญหาที่สองคือ การฝึกเคล็ดวิชายุทธตั้งแต่ระดับกลางเป็นต้นไป จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบพิเศษมากมาย ตัวเฉียวเฟิงรู้ดีว่าณโลกแห่งนี้ ตัวมันเองไม่อาจจะหาวัตถุดิบเหล่านี้ได้ แม้จะมีเงินทองมากมายก็ตาม โดยเฉพาะวิชาระดับตำนานแก่นธาตุ และวัตถุดิบที่ใช้เพื่อการฝึกเคล็ดวิชาระดับตำนานนับว่าหายาก ยากจนเกือบจะไม่มี นับตั้งแต่ได้วิชาระดับตำนานจำนวนมากเป็นต้นมา เฉียวเฟิงก็หมดเงินทองไปมากมาย เพื่อตามหาวัตถุดิบที่ช่วยในการฝึกจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ วิชา มีวิชาที่เฉียวเฟิงสามารถฝึกได้จริงๆในโลกนี้แค่ สิบสอง วิชาเท่านั้น เพราะวัตถุดิบเทวะและแก่นธาตุสัตว์อสูรระดับสูงหายากเหลือเกิน ณ โลกแห่งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเรื่องโชคดีอยู่บ้าง นั่นก็เพราะวิชาระดับตำนานสี่วิชาที่ตัวเฉียวเฟิงได้ฝึกนั้น หนึ่งในนั้นมีวิชาที่เฉียวเฟิงนิยมชมชอบตั้งแต่สมัยเล่นเกมสังหารเทพอนันตภพในโลกก่อนอยู่ด้วย นั่นก็คือวิชาวิญญาณประทับเป็นตาย มันนั้นคล้ายวิชาเชื่อมวิญญาณ แต่เป็นอะไรที่เหนือกว่ามาก มันเป็นหนึ่งในวิชาที่เหล่าทวยเทพที่มีพลังวิญญาณแข็งแกร่งนิยมใช้ มันสามารถล่าสังหารและควบคุมผู้คนแม้แต่ทวยเทพได้ ในระยะนับร้อยหรือพันลี้ขึ้นอยู่กับระดับความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณ นอกจากนั้นอีกวิชาที่เฉียวเฟิงพอใจเป็นอย่างมากคือวิชาเคียวโรกันนรก ซึ่งก็เป็นวิชาวิญญาณอีกเช่นกัน ใช้การควบแน่นของพลังวิญญาณอันแข็งแกร่ง ควบแน่นจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฟาดฟันล่าสังหารผู้คน และด้วยวิชานี้เฉียวเฟิงสามารถสร้างความเสียหายแก่ทวยเทพได้ หากแต่ขีดจำกัดคือพลังวิญญาณของเฉียวเฟิงเอง ที่แม้จะถือว่ามีระดับพลังวิญญาณสูงมาก มากจนอยู่ระดับของเศษเสี้ยวแห่งเทวะแล้วก็ตาม แต่วิชานี้ก็กินพลังวิญญาณของเฉียวเฟิงมากอยู่ดี สามร้อยอึดใจคือระยะเวลาสูงสุดที่เฉียวเฟิงรักษารูปเคียวสังหารนี้ได้ นอกจากนั้นวิชาระดับตำนานอีกสองวิชานั้นเป็นวิชาเกี่ยวกับท่าล่างและกายเคลื่อนไหวทั้งหมด หนึ่งคือเก้าวิญญาณ อีกหนึ่งคือสามเก้าราชันอัศนี โดยในส่วนของวิชาสามเก้าราชันอัศนีนี้ เฉียวเฟิงตั้งใจจะถ่ายทอดให้เด็กๆทุกคน ส่วนวิชาเก้าวิญญาณนั้นคงขึ้นอยู่กับวาสนาของผู้ฝึก เพราะนอกจากปัญญาและความเข้าใจแล้ว วิชานี้ยังต้องการการยอมรับจากวิญญาณอีกด้วย แม้จะไม่ต้องใช้พลังในระดับสูงมาก แต่มันก็มีความพิเศษอยู่ ไม่ใช่ว่าดวงวิญญาณทุกดวงจะฝึกเคล็ดวิชานี้ได้ วิชานี้ไม่ได้ทำให้ผู้ฝึกเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว หรือมีท่วงท่าสลับซับซ้อน หากแต่มันทำให้ผู้ฝึกสามารถเคลื่อนไหวและหลบตัวตนของตัวเองได้โดยสมบูรณ์ ไม่อาจจะจับพลังหรือแม้แต่สัมผัสจิตวิญญาณของผู้ก้าวเดินได้ แม้วิชานี้จะไม่ทำให้หายตัวได้ แต่การหลบหนีจากยอดยุทธระดับเทพนั้น เคล็ดวิชาแบบนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง หากใครฝึกเคล็ดวิชานี้สำเร็จ การจะตามหาตัวคนผู้นั้น แม้แต่เทพก็ยังไม่อาจจะหาเจอได้โดยง่าย นับประสาอะไรกับคนธรรมดาในโลกใบนี้ ส่วนในสามเก้าราชันอัศนีนั้นมีสามท่วงท่า ท่าแรกกับดักเก้าอัศนี แต่ละก้าวจะปล่อยพลังไว้เบื้องหลัง พลังทำลายผู้คนในโลกนี้เป็นธุลีได้โดยง่าย ท่าที่สอง อัศนีเก้าพริบตา หลอมรวมตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับธาตุพลังสายฟ้าในกาย และเคลื่อนไหวในพริบตาได้อย่างรวดเร็ว ความแข็งแกร่งและความรวดเร็วของวิชานี้ ขึ้นอยู่กับธาตุอัศนีที่ดูดซับเอาไว้ในแก่นธาตุกลางกาย ยิ่งมีธาตุสายฟ้าระดับสูงเท่าไหร่ ความรวดเร็วจากเคล็ดวิชาที่ทำได้ก็มีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สุดท้ายก้าวอัศนีสังหาร มันคือการระเบิดพลังในช่วงหนึ่งอึดใจ เสริมพลังกายทั้งหมดไว้ที่ฝ่าเท้า และในชั่วอึดใจเปลี่ยนมันเป็นพลังทำลายล้างที่น่าเกรงขาม แต่สุดท้ายวิชานี้อัศนีจะเผาผลาญตัวเองอย่างรวดเร็ว ลึกไปถึงจิตวิญญาณเพื่อแลกกับพลังทำลายล้างระดับสังหารเทพ และหากประยุกต์ใช้เคล็ดวิชานี้ร่วมกับวิชาที่มีพลังทำลายล้างสูงอื่นๆ มันก็สามารถเสริมให้กระบวนท่านั้นขยายพลังทำลายล้างไปได้อย่างน่ากลัว ระดับทำลายล้างทวีปได้เลยทีเดียว แต่สำหรับเฉียวเฟิงแล้ว สิ่งที่น่าอึดอัดใจที่สุดคือ ในบรรดาวิชาระดับตำนานที่มีทั้งหมดที่สามารถฝึกได้จริงๆนั้น ไม่มีวิชาไหนที่เป็นวิชาโจมตีโดยตรงเลย เคียวโลกันนรก แม้มันเหมือนจะพอใช้ได้ หากแต่มันก็ยังต้องการเคล็ดวิชาดาบหรือเขี้ยวมาช่วยเสริมพลังทำลายล้างอีกอยู่ดี ส่วนสามก้าวราชันอัศนีก็แล้วใหญ่ แม้จะน่าตื่นตาสำหรับคนในโลกนี้ แต่ถ้าเทียบในกลุ่มเทวะระดับครึ่งเทพ การใช้เคล็ดวิชานี้เปล่าๆ โดยที่ตัวเองไม่มีวิชาสังหารระดับตำนานเข้าช่วย เกรงว่าวิชานี้คงเหมาะแก่การเอาไว้ใช้หนีมากกว่าเอาไว้ใช้ต่อสู้ ตอนนี้ในใจของเฉียวเฟิงนั้นไม่ได้สนใจเรื่องราวในโลกใบนี้สักเท่าไหร่ แต่ในใจนั้นวางแผนเอาไว้มุ่งสู่แดนดาราที่ระดับสูงกว่าไปแล้ว สำหรับมันที่แห่งนี้ไม่ได้มีอะไรให้ค้นหา นอกจากนั้นยังอาจจะทำให้ตัวมันเสียเวลาอีกด้วย หลังจากนิ่งและนั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวอยู่นานใต้ต้นไม้ เฉียวเฟิงก็สัมผัสได้ถึงใครบางคนที่คุ้นเคย กลิ่นหอมอันเจือจางสัมผัสได้แต่ไกล นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ